นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
อ๋อค่ะอืม พี่อยากได้ เมนูที่มันรสรสปังปังที่สุดในร้านนี้เลยอะค่ะ
<laughs> ได้ครับ
เออพี่มีงบให้นะคะ อ๋อไม่ต้องทอนนะคะ Enjoy กับงานเลยสิคะ
ได้แล้วครับคุณผู้หญิง ยี่สิบบาทก็ได้แค่นี้แหละ
นี่ไง ยี่สิบ บาทซื้อคอนเนตโต้ได้จ้า เลือกอร่อยคุ้มไปกับคอนเนตโต้คลาสสิกไม่ว่าจะเลือกรสไหนก็อร่อยคุ้มสุดโคนในราคาแค่ ยี่สิบ บาท เพราะเขาใส่ท็อปปิ้งมาแบบแน่นๆ จุกๆ อร่อยคุ้มจนสุดปลายโคนเลยจ้า
อืม รส cookie and cream ท็อปปิ้งแน่นๆช็อกโกแลตคุกกี้เฮ้ยอร่อยกรุบกรอบจนถึงปลายโคนนี่แหละความอร่อยคุ้มค่าที่ฉันตามหา
เมื่อโลกดิจิทัลไม่อยากเข้าใกล้ เพราะสัญญาณถูกจำกัดจากฟิล์มติดรถยนต์
It's time to change.
ปลดปล่อยข้อจำกัดด้วยลามิน่า Digital Boost เทคโนโลยีฟิล์มกรองแสงเพื่อยานยนต์ยุคใหม่กันร้อนกัน ยู วี Boost ชีวิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกดิจิทัล
Lamina Digital Boost. Boost up your life.
ฝึกหัดร้องเล่นเล่น โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน จำห่างร่างไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมา ฟันไปว่าในร่วงให้แวนเป็นตัวแทนได้ไปแนวหน้าจับใบแดงได้ทอบสองลาน้องๆพี่ป้านาอาเพื่อนคิวรถเพื่อนร้านตัดผมบ้านเจรมเดเล็กเจดาพวกยวนมันกำแหงหนัก พวกยวนมันกำแหงหนักจะขอสมัครไปตาพระยา โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างร่างไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมา เชิญหลวงพ่อขอทั้งพวงเชิญปู่หลวงไปกันเถิดนะหลวงปู่แหวนองค์นี้รุ่นแรกพึ่งไปแลกกับรองผู้ว่าหลวงปู่โตนี่หลวงพ่อโตละนี่หลวงย่าโมคุณแม่ให้มาหลวงพ่อทวดอยู่วัดช้างให้หลวงพ่อคลายพ่อแผ่ต้องพาหลวงพ่อแชมพ่อแดงพ่อชัยและนี่เหล็กไหลของพ่อให้มาหลวงปู่พันหลวงพ่อโสธรกรมหลวงชุมพรมาช่วยรักษา เลือดไทยไม่เคยขี้ขลาด เลือดไทยไม่เคยขี้ขลาดจะขอรักษาชาติกษัตริย์ตรา ฝึกหัดร้องเล่นๆให้เด็กๆนะครับ ฟังกันมันเพลินเล่นๆนะฮะ โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างร่างไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมา เป็นห่วงแม่คนแก่คนเฒ่าน้อยไปเฝ้าดูแม่ด้วยนะหมูอย่าเลี้ยงมันเสี่ยงนะแม่ตอนนี้แย่เข้าลงราคานาแปลงไรเอานาให้เขาเช่าจะได้นำจำนำข้าวนะจ๊ะแม่จ๋าถ้าน้อยก็มีแฟนใหม่ ถ้าน้อยก็มีแฟนใหม่ไปขอละไม่ให้ผมแม่จ๋า ลองไม่ค่อยถูกนะครับผมลองเล่นให้เด็กๆฟังเท่านั้นไม่เป็นไรเนาะ เพื่อวิทยาทานเด็กๆเท่านั้น โบกมือย่อยๆบวกน้อยจะไปชายแดนจำห่างร่างไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมา ฝึกหัดร้องเล่นๆเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครั้งแรกในชีวิตเพลงนี้อัดให้ฟังเด็กฟังนะครับ <laughs> ครับครั้งแรกในชีวิตอัดให้เด็กๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น